ตามปกติแล้ว ไข่อีสเตอร์ คือไข่ที่ถูกตกแต่งสำหรับมอบให้กัน เพื่อฉลองเทศกาลอีสเตอร์ แต่ถ้าเป็นไข่อีสเตอร์ที่เรารู้จักกันดีคือ ลูกเล่นที่ซ่อนอยู่ในภาพยนตร์ โดยที่ผู้กำกับไม่ได้ตั้งใจสื่อให้เรารู้แบบตรงๆ ซึ่งคุณอาจจะต้องเป็นคนช่างสังเกต หรือไปรู้เอาภายหลังบนโลกอินเทอร์เน็ต หลังจากที่ชมภาพยนตร์จบแล้ว แต่วันนี้ hon hot จะพาคุณไปพบกับประสบการณ์ของผู้คนที่มีโอกาสพบกับไข่อีสเตอร์ในชีวิตจริง ส่วนมันจะออกมาในรูปแบบไหน และมันคืออะไร ลองไปชมกันได้เลยค่ะ และถ้าคุณเคยเจอไข่อีสเตอร์ในชีวิตจริงในลักษณะนี้ ลองมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะคะ หนึ่ง ช่องปรับอากาศของรถไฟใต้ดินในกรุงสต็อกโฮล์มมีสิ่งที่น่าสนใจซ่อนอยู่ และมันคุ้นหน้าคุ้นตามากค่ะ สอง รวมตัวด้วงจากทั่วโลกในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติคลีฟแลนด์ แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่แตกต่างออกไปค่ะ สาม พาสปอร์ตของแคนาดามีความสวยงามที่ซ่อนอยู่เมื่อเจอกับแสงอัลตราไวโอเลตค่ะ สี่ ในทุกๆฤดูใบไม้ร่วงในเทือกเขาโอเรกอนโคสต์ใบไม้เปลี่ยนสีจะออกมาเป็นภาพนี้บนพื้นที่ป่าสนค่ะ ห้า ป้ายแท็กติดเสื้อที่บอกคุณว่า กลับด้านในและซักมือด้วยน้ำเย็น คุณไม่ต้องพังมันเหมือนกับทุกสิ่งในชีวิตคุณ หก ถุงกาแฟที่ด้านล่างบอกคุณว่า คุณกำลังทำอะไรที่นี่ ถุงเปิดอีกฝั่ง เจ็ด สะพานแห่งหนึ่งในเยอรมนีที่ทำให้คุณคิดถึงตัวต่อเลโก้ แปด เมื่อถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หรือวันทหารผ่านศึก แสงอาทิตย์จะส่องผ่านช่องบนเสาทั้งห้า และสะท้อนตรามหาลัญจกรของสหรัฐลงบนพื้นค่ะ เก้า เพื่อนของเขาที่จากไป มักอยู่กับสุนัข English Bulldog ของเขาเสมอ เขาเพิ่งสังเกตเห็นสิ่งนี้เมื่อเดินไปหลังป้ายสุสานของเพื่อนเขาค่ะ สิบ ในสวีเดนมีรูปปั้นของดาวเคราะห์ที่วางอยู่ทั่วประเทศ พวกมันถูกจำลองมาจากระบบสุริยะที่มีสัดส่วนถูกต้องเป๊ะๆ โดยมีอาคารชมวิวสต็อกโฮล์มเป็นดวงอาทิตย์ค่ะ สิบเอ็ด แอนท์แมนในชีวิตจริง สิบสอง อารมณ์ขันในยุคกลาง ประมาณปีคศหนึ่งพันห้าสิบ งานประติมากรรมในโบสถ์ในประเทศฝรั่งเศสค่ะ สิบสาม โบสถ์เพรสลีย์แอบบีในสกอตแลนด์ไม่ได้มีรูปปั้นกากอย แต่มีตัวเอเลี่ยนแทนค่ะ สิบสี่ ขนมปังฝรั่งเศสที่มีคำแนะนำให้กับลูกค้า โดยบอกว่าถ้าหลังจากทิ้งไว้สี่วัน ใช้มันตอกตะปู หรือเพิ่มคอลเลกชันหินของคุณได้เลยค่ะ สิบห้า ผมวาง คิว อาร์ Code นี้อยู่ข้างหลังผม เวลาประชุมผ่านซูม ถ้าใครสแกนมัน ไฟก็จะติดขึ้นมาทันที สิบหก กล่องนมที่มีรูปแมวโผล่มา และถ้าคุณวางเรียงมันด้วยการหันด้านอื่น ก็จะสามารถนำมาต่อกันได้ค่ะ สิบเจ็ด ปลาที่ทำจากทองเหลืองติดอยู่ที่พื้นบนสนามบินซีแอตเทิล และมันกำลังถือกระเป๋าเดินทางอยู่ สิบแปด เมื่อคุณพบกับเจอรี่ที่รอยแตกบนชั้นในร้านขายของสัตว์เลี้ยง สิบเก้า สายแลนที่มีตัวหนังสือเขียนเอาไว้ว่า ความยาวของสายเคเบิลนี้ พอๆกับความกว้างของปีกโทโรแดกทิล ไดโนเสาร์บินได้จากยุคมีโซโซอิกค่ะ ยี่สิบ เลโก้ยานอวกาศที่มีจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ชิ้น ซึ่งตรงกับปีคศที่มนุษย์ลงไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกค่ะ